สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับผม วันจะมาเล่นเกมเศรษฐีผม ซึ่งวันนี้จะมารวมการนะครับผม อย่างที่ผมพูดไปในคลิปที่แล้วว่าผมจะมารวมนะผม รวมได้แค่10ครั้งเองนะครับผม ผมก็อยากจะรวมให้เยอะกว่านี้นะ แต่ว่าต่างไม่พอครับผม สิ่งที่เราจะได้ก็ มีแค่อันนี้ครับผม ไหนวะ เอ้า โอ้โห กูยังชอบเลยไอ้เหี้ย ผมนึกว่ามันรวมแล้วจะได้เครื่องประดับ อันหนึ่งอ่ะ ผมคิดที่มันจะได้อันหนึ่ง ที่แท้มันไม่มีครับผม มันมีแค่คาถากับรองเท้าต่างๆเนี่ย แต่ไม่เป็นไร รุ่นเอาคาถาแล้วกันนะผม แต่ว่าตังหายากมากครับผม ผมจะทำให้ได้สัก20นะ หรือ15ก็ได้นะ แต่ตังหายากจริงๆนะผม ผมก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะผม รวมได้แค่10ครั้งจริงๆนะผม เริ่มกันเลยครับผม เสียงมันอาจจะแปลกๆหน่อยนะผม คือเพิ่งตื่นจริงๆอะไรอย่างนี้ เริ่มครับผม S โอ้โห ได้อยู่อันนี้ยังไม่มี ครั้งที่2ครับผม เว้นนี้ผมบอกนะพูดเลยนะว่าปิดยากมากครับผม รู้จักความเกลือของคลิปที่แล้วก็รู้เลยนะผม ผมไม่อ่านมาหลายคนเหมือนกันนะ แบบว่า หมดไปเยอะนะ แต่ก็ยังไม่ได้เครื่องประดับอันแรกครับผม เวล1อ่ะ ยังไม่ได้เลย ครั้งที่ไหนก็ไม่รู้นะตอนนี้ โอ้โห ไม่ได้เลยวะ น่าจะอันที่2โอ้โห โอกาสมาเท่าไหร่มันดูได้ไหม โอ้ย คาถาเอ้ย คาถา ลูก โอ้โห 4ครั้งสุดท้ายครับผม โอ้โห เว้นนี้ผมแนะนำนะ 10,000 เพชรอัพอ่ะ ผมให้เลย 10,000 เพชรอัพ ถ้าเพชรไม่ถึงก็อย่าทำเถอะ มันยากเกินไปนะผม ในการจะปิดเว้นเนี่ย ไม่ได้ครับผม ครั้งสุดท้ายครับผม มาลุ้นกัน ก็ยังไม่ได้ครับผม โอ้โห เดี๋ยวผมสรุปให้กันนะ สรุปได้ไหมวะ เพราะผมมีอยู่แล้วอ่ะ เอ้ย ไม่ได้มี สรุปให้ได้อยู่ ได้ อะไรวะเนี่ย เอามันดูยังไงวะเนี่ย กูจะสรุปยังไงวะ ไม่ได้อะไรมาบ้าง นี่ได้รองเท้าตัวเนี้ย รองเท้าเคที่1มาทั้งหมด4ชิ้นนะ แล้วก็ได้รองเท้าเคที่อันที่6มา5ชิ้นเลย ได้มา6ชิ้น6ชิ้นนะผม โคตรเกลือเลยนะ ดูดิผมได้ที่ประดับผมเคที่แค่อันเดียวเลยนะผมทำเว้นมา จะเอาอะไรมาปิดเว้นอ่ะ ให้ผมขอฝากหน่อยอย่างหนึ่งแล้วกันนะผม ขอฝากโค้ดหน่อยละกัน โค้ดของผมก็นี่ผม 32AC86 ครับผม ฝากด้วยแล้วกันนะครับผม ตอนนี้มีคนใส่ให้หมดก็0คนนะผม ผมใส่ให้เพื่อนไปแล้วด้วย ใส่ให้ FC ไป FC ไม่ใช่ FC ดิ คนที่เขาเข้ามาดูคลิปเขาฝากโค้ดไว้ผมก็ใส่ไปให้เขา นะ โอเคผมเจอกันคลิปต่อไปครับผม